รอยสิวจางไวมาก ถ้าใครเห็นไลฟ์ล่าสุดตอนนั้นที่เดียไลฟ์แล้วเดียโชว์บอกว่าเดียแกะสิวตรงนี้มาคือหายไปแล้วนะคะ ใครไปดูย้อนได้นะคะ ไม่กี่วันเองนะที่เดียไลฟ์อ่ะนี่ให้เห็นเลย คือรอยหายแล้วเดียไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลย ตัวเดียก็มีแบบสิวขึ้นประปรายด้วยเรื่อยๆ ตัวเดียก็เป็นคนที่แบบมือบอนอ่ะในการแกะด้วยเหมือนกันอ่ะ คือแกะแบบแรงไม่ได้แบบค่อยๆแกะเหมือนที่เขาแบบว่าแนะนำเน้นให้แบบมันออก มันก็เลยทำให้แผลมันเปิดอะไรเงี้ย แล้วมันก็จะเป็นรอยแต่ว่าคือมันจะเป็นรอยแป๊บเดียวมากๆ คือแบบมันดีมากทุกคน อันนี้คือให้เห็นในกล้องเลยนะ คือแกะจนแบบแผลเปิดเลยนะ เป็นแบบแผลเปิดจริงจังอะ่ะ ก็คือถ้าไม่มีตัวช่วยอย่างชุดคู่ ccare เรียกเป็นหลุมสิวแน่นอน แต่ว่าอันนี้คือแบบหายไปเลย บอกเลยว่าแบบมันเป็นโปรตีนคอลลาเจนไปซ่อมแซมผิวโดยตรงจากข้างในจริงๆนะคะ เดี๋ยวก็เลยไม่ได้กังวลเรื่องนี้เลย แล้วก็อันนี้ก็คือสิวที่เพิ่งหลุดออกมาเมื่อวานจากแกะเองด้วยนะคะ น้องก็คือจางไวมาก คือจะบอกว่าเดียกิน maintain อยู่แล้ว ccare นี่คือ สิบเอ็ด ปีแล้ว แล้วตัวเดียเองนี่คือจบวิทยาศาสตร์อาหารมาโดยตรง แล้วเดียก็ทำด้านวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารมาโดยตรง เราก็จะรู้แล้วเราก็จะวิเคราะห์สูตร แล้วก็จะพัฒนาแล้วก็ไป training ที่ญี่ปุ่นนะ sourcing วัตถุดิบคอลลาเจนนะถึงญี่ปุ่น จริงๆไม่ใช่ สิบเอ็ด ปีด้วยซ้ำคือ สิบเอ็ด ปีนี่คือ ccare ที่เดียก่อตั้ง แต่ว่า back ไปอีกประมาณ สิบสาม ปีที่แล้วน่ะคือเป็นช่วงที่ค้นพบ